เอ้าเมื่อก่อนฉันก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย มีความทรงจำเยอะแยะเลย โอ้ นี่คือตอนที่ฉันไปสระว่ายน้ำครั้งแรก
แซมมี่ทำอะไรอยู่หรอจ๊ะท่าทางสนุกใหญ่เชียว
ฉันโชว์รูปตอนเด็กให้เนทีรีดูน่ะ เพราะเธออยากเห็นก็เท่านั้นเอง
อ๋อเธออวดรูปตัวเองอยู่งั้นสินะ
ก็เธอไม่มีรูปตอนเด็กของตัวเองเลยนะสิ
ก็เพราะเราทำเธอขึ้นมาสินะแต่
แต่อะไรพูดให้จบสิซูซี่
เราทำตุ๊กตานาวีทารกแบบที่เราทำเนทีรี่ได้นะ
ว้าวตาเถนตกฉันชอบงานฝีมือก็ตรงนี้แหละงั้นลุยกันเลย ฉันรอไม่ไหวแล้วพวกเขาอยู่ไหนนะโอ้ไงครับทุกคนคือฉันรอสู่กับทารกน้อยอยู่น่ะ
และนี่คือตุ๊กตาทารกของเราขอโทษที่ให้รอนานนะ
ท่าทางเธอจะมีตุ๊กตาทารกเก็บไว้ใต้เตียงเพียบเลยสินะ
ครั้งนี้ฉันเอามาจากพี่สุชาติน่ะเขาเองก็มีของเล่นเก่าเพียบเหมือนกัน
โอ้แม่เจ้าเราไม่มีต้นแบบทารกชาวนาวีจากในหนังเลยทำไงดีล่ะ
งั้นก็คิดขึ้นมาเองสิจ๊ะก่อนอื่นเรามาตัดผมให้ตุ๊กตาก่อนเถอะกรรไกรนี่แหละสะดวกที่สุดแต่ทุกคนระวังมือด้วยนะคะ
โซทำไมเรียกว่าตัดผมล่ะแบบนี้มันเรียกว่าโกนหัวกันชัดๆ
<laughs> นั่นแหละประเด็นเพราะเดี๋ยวเราจะใส่ผมให้เธอใหม่ทีหลังเพราะงั้นไม่ต้องกังวลจ้า
ถ้างั้นจิตวิญญาณช่างทำผมของฉันก็สบายใจได้แล้ว
ทาดา นี่ยังไม่เสร็จนะแต่เดี๋ยวเราจะจัดการกัน
ฉันคิดไว้แล้วก็เลยเอาแหนมมาให้เธอนี่ไง
นี่แหละที่เราต้องใช้ไปกันเลย
คุณทำแบบนี้ได้กับผมตุ๊กตาเท่านั้นอย่าไปลองกับผมตัวเองล่ะทุกคน
และสุดท้ายเรียบร้อยตอนนี้ตุ๊กตาก็หัวโล้นจริงๆแล้ว
ซูฉันว่าเธอต้องใช้นี่นะ
ขอบใจจ้ะแซมทันเวลาเป๊ะพอดีเลยต้องขอบคุณดินขึ้นรูปนี่ที่ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนเป็นช่างแต่งหน้าในกองถ่ายเลย
ทุกคนครับดินนี้แห้งได้เองในอากาศคุณเลยไม่จำเป็นต้องใช้เตาอบเลยล่ะเย้
ทุกคนฉันว่าตุ๊กตาของเราสนุกกับขั้นตอนนี้นะ
ดูเจ๋งมากเลยสูฉันขอจองคอร์สความงามนี้บ้างได้ไหมอะ
เรามาเริ่มขึ้นรูปจมูกแมวแสนน่ารักกัน แบบนี้นะง่ายมากๆเลย
แบบนี้เราใช้เจ้าปุกปุยเป็นแบบได้นี่ฉันจะไปตามเขา
เดี๋ยวแซมมี่เขาหลับอยู่บนโซฟาน่ะฉันว่าอย่าไปกวนเขาดีกว่านะ
โอเคงั้นฉันไม่ไปกวนเขาดีกว่าแต่จมูกก็ดูน่ารักดีแล้วล่ะ
ดูเหมือนจริงมากเลย
ทุกคนเห็นด้วยไหมครับถ้างั้นก็ช่วยกดไลค์ด้วยนะ
นี่ไงคะเรามาถูกทางแล้วไปกันต่อเลยชาวนาวีมีใบหูแหลมเหมือนเอลฟ์เราจะใช้ดินปั้นนี้ขึ้นรูปด้วย
โอเคเข้าใจแล้วฉันดูเหมือนชาวนาวีไหมล่ะซู
ฉันว่าเธอดูเหมือนหมอผีมากกว่านะแซม
ช่างเถอะฉันชอบของฉันแบบนี้
โอเค หูข้างหนึ่งเสร็จแล้ว
ซูฉันขอทำข้างที่สองได้ไหม
ได้สิจ๊ะ งั้นฉันจะเริ่มทำหางน่ารักน่ารักให้เธอนะ ทุกคนจำได้ไหมคะว่าชาวนาวีมีหางที่เรียวยาว
แต่มันก็ไม่ได้มีไว้เพื่อการทรงตัวเวลากระโดดไปตามต้นไม้เท่านั้นนะ
โอ้แซมมี่เธอทำเสร็จแล้วเหรอจ๊ะ
เอ้ยฉันได้ยินเธอพูดเรื่องน่าสนใจเลยอยากมาร่วมวงด้วยไปล่ะ
นี่คือฐานของหาง รอจนกว่ามันจะแห้งนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้เราต้องขัดทุกส่วนเพื่อให้เรียบสม่ำเสมอ ว่าแต่แซมมี่อยู่ไหนนะ ฉันว่าต้องแอบไปทำอะไรอีกแน่เลย
ฉันอยู่นี่แค่ทดลองสร้างลุคใหม่อยู่นะไงเธอชอบไหม
ก็ไม่เลวนะแซมมี่ แต่ฉันว่ามันขาดเสน่ห์ของเธอไปนะ
ฉันก็ว่างั้นแหละเซอร์ทุกคนเป็นตัวของตัวเองกันดีกว่านะครับ
ใช่จ้ะ และตอนนี้เราก็มาทาสีกันได้แล้ว
ฉันว่าเธอต้องใช้นี่แน่
ใช่จ้าขอบใจนะแซมมี่ มาเติมสีลงในเครื่อง airbrush กันเถอะ ว้าว ดูสิ สีสวยจังเลย ทุกคนอย่าลืมหาอะไรมาปูโต๊ะด้วยนะคะ
ซูเธอใช้ airbrush เก่งขึ้นเรื่อยๆเลยพยายามต่อไปนะ
ขอบใจจ้า ฉันจะพยายามนะ <laughs>
ว้าวซูขั้นตอนนี้มันเพลินตาดีจัง
แล้วเราก็จะจัดการกับด้านหลังของหัวตุ๊กตา ตรงนี้ค่อยๆ ไม่ต้องรีบทำนะคะ แบบนี้
ยังมีอะไรเหลือให้ทำอีกเยอะเลยฉันช่วยได้นะ
ขอบใจมากนะจ๊ะแซมมี่
มากับฉันสิเจ้าตัวเล็ก
แซมมี่ไว้ฉันจะตอบแทนให้นะ ระหว่างนี้มาทำสีตรงหางกัน ทุกคนการทำงานกันเป็นทีมมันเจ๋งมากเลยล่ะ ว้าว ฉันชอบสีนี้จัง สุดยอดเลย และตรงนี้ก็เสร็จแล้ว แซมมี่ ตุ๊กตาเป็นไงบ้างจ๊ะ
ฉันก็เสร็จแล้วเหมือนกัน นาวีน้อยของเราพร้อมสู่ขั้นตอนต่อไปแล้ว
เก่งมากเลยจ้ะแซมมี่ แต่เธอลืมอะไรตรงนี้ไปนะ
กินให้อร่อยนะ คือฉันมัวให้อาหารน้องวัวอยู่เลยลืมทำส้นเท้าไปโทษทีนะ
<laughs> แซมมี่ เธอไปแอบสร้างฟาร์มมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
มันเป็นเกมนะซูแล้วดูเหมือนตอนนี้ฉันต้องไปรีบเก็บผักแล้วไปนะ
ทุกคนคะสีรองพื้นเรียบร้อยแล้ว แค่รอให้มันแห้งแล้วก็ลุยกันต่อเลย
ซูฉันว่าเธอคงเดาออกแล้วว่าตุ๊กตาของเราขาดอะไรไไป
ใช่จ้ะและนี่ก็ perfect มากเลยไปกันเลย
ซูรับนี่ไปสิเธอจะต้องใช้นะ
ใช่แล้วจ้าฉันแค่ต้องตัดสีลงบนหัวตุ๊กตานิดหน่อยนะ
ว้าวสีชมพูซะด้วยวันนี้ช่างเป็นวันของฉันจริงๆแต่อย่าลืมนะทุกคนว่าสีหลักยังคงเป็นสีฟ้าอยู่
และฉันก็จะทาสีปากให้เป็นสีชมพูอ่อนด้วยแซมมี่ดูสิจ้า
เธอนี่ขี้เศร้าจริงๆขนาดเสียงดังเอะอะขนาดนี้เธอยังหลับปุ๋ยอยู่เลย
บางทีนี่อาจจะเป็นนาวีน้อยในเวอร์ชันเจ้าหญิงนิทราก็ได้นะ
ได้ยินไหมเธอเป็นเจ้าหญิงเชียวนะ
แน่สิจ้าก็เธอเป็นลูกสาวของหัวหน้าเผ่านี่และก็เติมสีส่วนสุดท้าย ตรงนี้อาจจะจักจี้หน่อยนะ
ไหนลองสิ ไม่นะ ฉันหยุดหัวเราะไม่ได้
ระหว่างที่แซมหยุดหัวเราะไม่ได้ฉันก็ทำส่วนหูนี้เสร็จแล้วร่างกายของชาวนาวีมีแถบสีเข้มแสนสวยด้วยนะงั้นเรามาวาดกันเถอะค่ะมันดูคล้ายกับปานถ้าเทียบกับมนุษย์นะนะ
และมันก็เป็นเอกลักษณ์ประจำตัวที่ไม่ซ้ำกันด้วย
ถูกต้องจ้ะฉันเองก็ไม่เคยนึกถึงข้อนั้นเลย
ต้องขอบใจฉันนะเธอเลยได้มีอะไรให้คิดอยู่เสมอ I'm so pretty and witty and bright
เพลงนี้คุ้นๆนะจะไปไหนละจ้าแซมมี่
ฉันเจองานที่เหมาะกับตัวเองแล้ว ฉันจะวาดลายตรงหางนี่เองเธอคิดว่าไงโซ
เยี่ยมเลยงั้นวาดให้เสร็จไปพร้อมกันนะทุกคนไปกันต่อเลย เราทำได้แล้วเหลืออีกแค่นิดเดียวเท่านั้น
ทุกคนรู้ไหมคะว่าเรากำลังจะวาดอะไรมันเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเลยนะ
ใช่เลยแซมมี่เธอจำลวดลายเรืองแสงของชาวนาวีได้แม่นยำสุดๆเลย
มันมีอยู่ทั่วตัวตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยสวยมากๆ
และลายเหล่านั้นก็ปรับเปลี่ยนไปตามอารมณ์ของพวกเขาได้ด้วยนะ
ท่าทางตอนนี้เธอกำลังรู้สึกสงบดีมาก
มาดูลุคสุดท้ายของลายพวกนี้กันเถอะ <gasps> พวกมันดูไร้ที่ติเลยกดไลค์ให้เนทีรีน้อยด้วยนะคะ แซมมี่ตื่นเถอะได้เวลาดื่มโกโก้แล้ว และก็ห้ามลืมผมนี้เด็ดขาดแบบนี้
โกโก้เหรอไหนสูเธอหลอกฉันเหรอ
ก็มันช่วยไม่ได้นี่ฉันต้องใช้หางที่เธอบอกว่าจะทำให้เสร็จแล้ว
นี่ไงล่ะทั้งลายและปลายหางนี่เสร็จแล้ว
โอ้โหขอบใจนะเธอนี่สุดยอดเลยหาอะไรมาให้เจ้าตัวเล็กใส่และเตรียมถ่ายรูปให้เธอกันเถอะจ้า
ตะเถียนตุกเนทีรี่จะต้องได้รูปทั้งอัลบั้มแน่ๆ
ไหนขอดูหน่อยสิ โอ้ว้าวแซมมี่เธอถ่ายรูปให้เนย์ทีรีน้อยได้สวยจริงๆ
แต่ซื้อ ตอนนี้คือแบบว่า ทุกคนก็อยากได้รูปวัยเด็กด้วยนะ
ดูเหมือนว่าเราจะมีไอเดียงานฝีมือให้ทำอีกเป็นปีเลยล่ะ <laughs> ทุกคนคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์และกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
แล้วเจอกันครับ รักนะจุ๊บจุ๊บ